จะคุยกับทาง ผู้บริหารนะครับของ สำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับคุยกับพี่สมเกียรติอำนวยสุวรรณรองผู้จัดการ สำนักงานพื้นที่พิเศษนะครับเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา สวัสดีครับพี่สมเกียรติครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่วิชาญครับ และท่านผู้ฟังทุกวิทยุทุกท่านครับ ผมสมเกียรติครับ
ครับผมท่าน ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางอปท ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ร่วมมือกับผมวิชาญช่วยชูใจ กลุ่มสื่อ Thangthai นะครับแล้วก็รายการ ข่าวเช้าอสมท เรากำลังจะจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวนะครับอย่างยั่งยืน ในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ ตั้งแต่จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็บางส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ผมเองก็กำลังเก็บข้อมูลกำลังรวบรวมลงพื้นที่นะครับในเรื่องของการศึกษาเส้นทาง พี่สมเกียรติเนี่ยเป็นคนลงพื้นที่มาก่อนนะครับแล้วก็ทำงานมาก่อนสัมผัสชุมชน มาก่อนนะครับในการลงไปพัฒนา ในการลงไปส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวในหลายๆชุมชนเนี่ย พี่สมเกียรติเล่า ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับว่า ชุมชนที่น่าสนใจ ในพื้นที่ลุ่มทะเลสาบสงขลา ที่พี่สมเกียรติได้ลงไปทำกิจกรรมร่วม กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยมีชุมชนไหนบ้างที่น่าสนใจอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ พี่วิชาญครับ ในส่วนของที่อปทลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับ ลงมาร่วมทำงานกับทางพี่น้องในชุมชนเนี่ยนะครับ ถ้าจะในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบเนี่ย ถ้าจะแบ่งเป็นสามโซนเนี่ยถ้าแบ่งออกได้เป็นสักสามโซนนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่เมืองเก่าสงขลานะครับ โซนเนี้ยก็จะอยู่หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่บริเวณเมืองเก่าสงขลาก็คือตั้งแต่ถนนสามสายนะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถนนนครนอก ถนนนครใน ถนนนางงาม นะครับ หรือแล้วก็ลงไปอยู่ตรงฝั่งด้านใต้นะครับ ฝั่งประตูเมืองเก่าสงขลาทางนู้นเราก็จะมี ชุมชน ไทยมุสลิมนะครับ ชุมชนมัสยิดบ้านบนนะครับ ซึ่งตรงตรงนั้นเนี่ยเราก็ร่วมทำงานกับชุมชน ซึ่งก็มีความแข็งแรงนะครับ มีความเข้มแข็งในเรื่องของการจัดการอยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกวันอาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับ เป็นกิจกรรมพัฒนาพื้นที่เชิงสร้างสรรค์บริเวณหน้ามัสยิดบ้านบน นะครับ บริเวณนั้นเราก็ยังมีภาคีสำคัญอีกหนึ่งอันก็คือ ตัวห้องสมุดยับเยียนฉ่อยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่นอกจาก เป็นห้องสมุดแล้วนะครับก็ยัง เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างนะครับให้ให้สำหรับผู้ที่รักชอบการเรียนรู้ทางด้าน งานหนังสืองานวิถีวัฒนธรรมวิถีชีวิตต่างๆนะครับในพื้นถิ่น นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี ในส่วนของ ตัว ชุมชนในย่านเมืองเก่านะครับซึ่งอันนี้เราก็ทำร่วมกับชุมชนย่านเมืองเก่านะครับเนื่องจากว่าในในพื้นที่ย่านเมืองเก่าเนี่ยก็จะมีมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวศาลเจ้านะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับศาลหลักเมืองนะครับต่างๆเหล่านี้ครับก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่เราทำงานด้วยกันอยู่นะครับในพื้นที่สงขลาครับพี่วิจารณ์ครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่สมเกียรติครับต่อได้เลยครับพี่
ครับ อ๋อครับ ถ้าถัดออกจากตัวเมืองเก่าสงขลาไปนะครับใกล้ๆข้ามทะเลสาบไปเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งสิงหนครตรงนั้นเราก็ทำงานร่วมกับชุมชนหัวเขานะครับซึ่งชุมชนหัวเขาเนี่ยก็จะมีอยู่สองสามจุดฮะนะครับก็จะเป็นชุมชนหัวเขาที่อยู่ติดกับทางฝั่งทะเลอันนี้เราก็จะมีกิจกรรมเอ่อ ครีเอทีฟนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็กลุ่มหนึ่งนะครับ เวลาข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีการนั่งรถซาเล้งนะครับมีกิจกรรมทำไข่ครอบนะครับแล้วก็เที่ยวชมสามวัดนะครับนมัสการ วัดที่น่าสนใจซึ่งเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์นะครับสามวัดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ทางด้านป้อมนะครับทางด้านป้อมปราการในอดีตนะครับป้อมหมายเลขหมายเลขเก้านะครับป้อมหมายเลขเก้าหมายเลขแปดนะครับซึ่งอันนั้นก็จะมีอีกชุมชนหนึ่งที่ดูแลชุมชนนั้นก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มสตรีหัวเขานะครับซึ่งอันนั้นก็จะมีกิจกรรมเอ่อก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่เอาวิถีชีวิตเอาภูมิปัญญานะครับ พื้นถิ่นโดยเฉพาะเรื่องงานหัตถกรรมนะครับการย้อมผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ จี ไอ ของทางจังหวัดสงขลานะครับก็คือมะม่วงเบาที่มีความโดดเด่นนะครับอันนี้ก็คือในในฝั่งของทางตัวตัวสงขลานะครับถ้าขยับขึ้นไปนะครับทาง อำเภอสทิงพระเราก็จะมีทำงานร่วมกับชุมชนที่เป็นศูนย์เรียนรู้โหนดนาเลนะครับของป้าลม นะครับเราก็มีบ้านปลา
อืมครับ
นะครับหมายเลขเก้าหมายเลขสิบต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ริมทะเลสาบนะครับที่ขยับเข้าไปทางด้านในเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสทิงพระนะครับเรื่อยไปจนถึงเส้นทางสายเส้นทางหลวงปู่ทวดนะครับที่ อปทก็ร่วมไปทำงานกับชุมชนต่างๆในพื้นที่ตรงนั้นนะครับกับท่านพระครูนะครับพระอาจารย์แม็กนะครับที่วัดดีหลวงนะครับ ถัดเข้าไปนะครับก็ขยับขึ้นไปทางฝั่งของทางพัทลุงครับที่วิชาญพัทลุงนี่ก็ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ปากพยูนขึ้นไปนะครับปากพยูนนะครับก็จะมี
ครับ
กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังนะครับพัฒนากลุ่มพัฒนากิจกรรมพัฒนาเส้นทางนะครับขยับไปที่อำเภอเขาชัยสนนะครับตรงนั้นก็จะมี กลุ่มของทาง ตัวเทศบาลนะครับเขาชัยสนซึ่งตอนนี้เขาก็มีเรื่องบ่อน้ำร้อนนะครับก็
อืม
ก็น่าสนใจนะครับก็สามารถเปิดให้บริการตอนนี้ก็มีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับทุกวันเสาร์เป็น
ครับ
ตลาด ตลาดเบเกอรินนะครับตลาดต่างๆนะครับกิจกรรมส่งเสริม ขยับเข้าไปที่ในเมืองฮะในเมืองนี้ก็มีจุด เรียกว่าจุดท่องเที่ยวนะครับนอกเหนือจากจุดท่องเที่ยวตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับในเมืองเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่อปทณวันนี้นะครับเราก็ไปทำร่วมกับกิจกรรมที่เป็น ภาคน้องๆภาคธุรกิจนะครับที่เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทำเรื่องของ Creative Space นะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ทำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆนะครับที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านกาแฟบุญดำลมนะครับแล้วก็กลุ่มนะครับพื้นที่ใน กลุ่มกาแฟกลุ่มโกโก้ต่างๆนะครับที่ก็อยู่ในเส้นทางนะครับขยับไปที่ควนขนุนนะครับไปที่ พื้นที่ทะเลน้อยตรงนั้นเยอะเลยนะครับตรงนั้นก็จะมีกลุ่มของทั้ง กลุ่มกิจกรรมที่แบบล่องล่องทะเลนะครับชมความงามของทะเลน้อยนะครับกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมนะครับกิจกรรมโนรา บูชาหิ้งนะครับ
ครับ
กิจกรรม ล่าสุดอย่างที่ไปไปมานะครับที่เพิ่งทำมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปลูกข้าวที่นาริมเลต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นพื้นที่ภาพรวมๆนะครับในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับพี่วิจารณ์ครับ
ครับครับพี่สมเกียรติครับในฝั่งของอำเภอชะอวดแล้วก็ในฝั่งของอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ ทางอปท ได้ลงไปทำกิจกรรมกับกลุ่มไหนบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมานะครับเราก็ลงไปดู กับในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่ที่เราไป ที่ที่มีความพร้อมนะครับที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นจุดท่องเที่ยวต่อไปได้เนี่ยครับก็จะอยู่ที่ตำบลเคร็ง นะครับแต่ว่าในพื้นที่ตำบลเครงเนี่ยก็ต้องเรียนเรียนตรงๆว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าพรุนะครับงั้นการจัดการต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวพี่น้องชุมชนที่ซึ่งประกอบอาชีพหลักในเรื่องของอยู่กับป่าป่าพรุต่างๆนะครับอยู่กับเรื่องของกระจูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังค่อยๆรวมพลนะครับพัฒนาความพร้อมเตรียมความพร้อมพัฒนาศักยภาพเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับการเข้าถึงอะไรต่างๆคือถ้าจะไปเยี่ยมชม ความงดงามของธรรมชาติความสมบูรณ์ของธรรมชาติอันนี้ไปได้นะครับแต่ถ้าจะพัฒนาเป็นในเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลากับในชุมชนนะเพราะว่าการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมีหลายองค์ประกอบครับโดยเฉพาะ ประชาชนในชุมชนนะครับพี่น้องในชุมชนหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆครับก็ต้องมามาร่วมกันสนับสนุนแต่ว่าภารกิจณขณะนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนครับพี่วิชาญครับ
ครับผมทางฝั่ง อำเภอชะอวดทางฝั่งวังหอนเนี่ย วันก่อนผมเห็น
ครับ
ทางวังหอน มาร่วมประชุมกับทางออปท แล้วก็
ครับ
ทางวังหอน เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ปัจจุบันวังหอนก็จัดการท่องเที่ยวได้ดีครับทางออปทเข้าไปส่งเสริมอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
คือทางวังหอนเนี่ยเขาก็ทำเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วครับนะครับทางคุณปุ้ยเนี่ยก็น่ารักมากเลยครับก็เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่นะครับที่อยู่เชิงเขานะครับมีลำธารมีอะไรต่างๆนะครับจริงๆตัววังหอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งเส้นทางครับที่ตอนนี้อปทเรากำลังจะพัฒนาแล้วก็จะยกระดับเป็นเส้นทางเชื่อมนะครับจากต้นน้ำนะครับลงมาสู่สู่สู่ปลายน้ำเนี่ยนะครับก็ก็วังหอนมีศักยภาพครับพี่วิชาญครับแล้วก็มีความน่าสนใจแต่ว่าวันนี้ความความแข็งแรงนะครับของทางชุมชนวังหอนเนี่ยเขาก็ถือว่า เขาก็ทำเรื่องท่องเที่ยวมาก่อนอปทอีกนะครับก่อนที่อปทจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะต่อยอดยกระดับนะครับกับทางชุมชนวังหอนอยู่ครับก็ถือว่าเป็นชุมชนศักยภาพครับในพื้นที่ ชะอวดเลยครับ
ครับ องค์ประกอบสำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับสำหรับเขาเรียกว่าหัวใจ ของการส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยว ชุมชนอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีชุมชนต้องมีชุมชนที่เข้มแข็งหนึ่งต้องมีชุมชนที่เข้มแข็งนะครับสองต้องมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริม อย่าง เข้มข้นอย่างเอาจริงเอาจังนะครับหนึ่งมีชุมชน สองมีท้องถิ่นมีอปท นะครับแล้วก็สามเนี่ยนะครับในอนาคตถ้ามันเดินได้เนี่ยนะครับ มาเป็นคน ดำเนินการต่อ ใครจะเข้ามาทำต่อก็คือชุมชนก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีสององค์ประกอบนี้เนี่ยประสบการณ์ของอปทที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่อื่นๆมาทั่วประเทศหลายพื้นที่แล้วเนี่ยมองพื้นที่ลุ่มทะเลสาบสงขลาเนี่ยพี่สมเกียรติมองว่า น่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับพื้นที่อื่นๆไหมครับ
ครับมีโอกาสสูงมากเลยครับพี่วิชาญครับเพราะว่าศักยภาพของชุมชน รอบทะเลสาบสงขลาเนี่ยต้องเรียนตรงๆนะครับว่ามีสูงมากนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยสิบห้าอำเภอสามจังหวัดที่อปทดูแลอยู่เนี่ยนะครับต้องเรียนว่านอกจากทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วต้นทุนทางวิถีวัฒนธรรม ต่างๆเนี่ยก็มีเยอะเลยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับนอกเหนือจากที่พี่วิชาญได้เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนอกจากตัวชุมชนแล้วตัวองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วสถาบันการศึกษาครับสถาบันการศึกษาของในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีมากมายครับมีอย่างน้อยๆหลักๆเนี่ยมีถึงห้า หก เจ็ดสถาบัน ซึ่งสถาบันเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับมทรศรีวิชัยมหัดใหญ่ นะครับ กลุ่มต่างๆเหล่านี้ราชภัฏสงขลานะครับหรือแม้กระทั่งอย่างวิทยาเขตต่างๆที่อยู่ในพัทลุงนะครับ สถาบันการศึกษาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีงานวิจัยงานพัฒนาที่มาต่อยอดยกระดับทั้งสิ้นนะครับทีนี้ความท้าทายของเราก็คือว่า เราจะเราจะ นำส่วนผสมส่วนประกอบเหล่านี้ทั้งหมดนะครับมาพัฒนาต่อยอดมาวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายมากำหนด จุดยืนจุดขายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบอย่างไรซึ่งอันนี้ครับต้องต้องใช้เวลาให้ทุกคนมาทำความเข้าใจและก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่วิชาญครับแต่ถามว่ามีโอกาสไหมโอกาสสูงมากครับโอกาสสูงมากสำหรับตลาด
ครับ ครับ
ตลาดมูลค่าสูงตลาดเอ่อเขาเรียกว่าตลาดคุณภาพอะครับอันนี้อันนี้ทำได้เลยครับสามารถทำมีโอกาสสำเร็จสูงครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมเกียรติอำนวยสุวรรณนะครับรองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาหรือว่าอปทลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่เข้ามา อธิบายเล่าให้พวกเราได้เห็นภาพนะครับว่าวันนี้อปทเนี่ยกำลังมุ่งมั่น ที่จะส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาให้เกิดความยั่งยืนอย่างไรในพื้นที่ใดบ้างนะครับขอบคุณพี่สมเกียรติครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่วิชาครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ